ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับเหมือนเดิม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแมปที่ คนไทยรบกับเขมรนะครับเลโก้เลโก้สงครามไทยกับเขมรนะครับก็ คลิปนี้น่ะ ผมน่าจะตัดเหนื่อยอยู่ เพราะว่ามันแบบ ว่าต้องเซ็นเซอร์อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าคนไทยเราคือเลื้อนอ่ะ เลื้อนแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ บายแล้วก็กด sub กดไลค์ด้วยนะครับ
เสียสละของบรรพบุรุษไทย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะ
This is Log to Key and Count D on the mix.
คิดถึงลุงตู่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  คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่
อัพเพลงโดย อินจุไลวีทรัส
ไหนเธอลองมาเป็นแฟน ฉันจะไม่กระทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใคร just want you know ฉันจะไม่ไล่ใจเธอไม่ต้องร้อง อยากให้เธอไว้ใจในรัชโย ฉันจะไม่กระทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใคร just want you know ฉันจะไม่ไล่ใจเธอไม่ต้องร้อง อยากให้เธอไว้ใจในรัชโย เมื่อก่อนน่ะเคยผิดพลั้งเลยอยากจะทำเลยอยากจะโชว์ว่าลูกผู้ชายคนนี้ไม่
ก็ถ้าคลิปนี้ไม่ลงก็แสดงว่าผมติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ